จะโรยลงไปเลย ปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพครับผมปุ๋ยชีวภาพ ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็ขอจะนมัสการพระคุณเจ้าครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผมคุณพี่ด้วยเนาะแล้วก็น้องๆด้วยครับผม วันนี้มาพบกันในวันที่3 กุมภาพันธ์ เป็นเดือนแห่งความรัก <laughs> รักทุกเดือนนั่นแหละเนาะรักทุกเดือนเลยรักทุกวันทุกวันนะครับผม วันนี้ก็มาทำให้ชมออกดอกกัน มาเร่งให้ชมที่ไม่มีดอกออกดอกแบบจะได้ดูดอกชวนชม ก็ทำไปแล้วแหละ <laughs> อันนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน วันนี้ก็ขอโทษหลายๆท่านมากๆครับผมขอโทษจริงครับผมขอโทษที่ไม้ยังส่งให้ไม่ได้เนาะ คือหลายท่านคุณมีคุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณลุงแล้วก็คุณพ่อที่ใจดีอยากได้ไม้ไปเลี้ยงอยากช่วยเหลือมาทางผมแต่ว่าไม้ยังสวยไม่พอก็เลย ขอกักไว้ก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวดีไหมสวยเดี๋ยวจะโทรแกล้งบอกนะผมว่าจะโทรแกล้งบอกผมเองก็รู้สึกอายๆแล้วก็ขึ้นบอร์ดไว้เยอะเลยก็โอ้โหมีหลายท่านมากอยากจะช่วยเหลือเอาไปเลี้ยงเนาะเดี๋ยวมาคุยกันตอนท้ายรายการว่า จะได้ช่วงไหนครับผมเนาะเดี๋ยวไปดูงานกันก่อนครับผมไปก่อนครับผมคุณป้า ครับผมจะขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมก็สวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง แล้วก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยครับผมและน้องๆพี่ๆด้วยนะครับผม อันนี้เห็นไหมมีแต่ไม้ไม่มีใบทั้งนั้นเลยอันนี้คาร์เนชั่นครับผมคาร์เนชั่น ตัวนี้ก็ คาร์เนชั่น แล้วนี่ก็ยังคาร์เนชั่นอยู่เนาะแหม่ทำไมยังคาร์เนชั่นจังเลย ก็ตัวอื่นไม่มีดอกไง อันนี้มีม่วงคำต้นหนึ่งครับผมอันนี้ไม้ไม่สมบูรณ์เลย เตียบแบบกระติลิด เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาให้ ทำให้ไหมพูดผิดเนาะว่าถูกไหมครับว่าผิดเนาะจะมาทำให้ชมต้นนี้มีดอกกันจะทำแบบไหนเนาะวิธีผมที่ใช้ทำอันนี้น่าจะออกดอกยากมากเพราะว่ายอดกดหมดอันนี้ยอดกดหมดเลย กดทุกยอดเลย กดทุกยอดเลยไม่มีอะไรเลยไม่มียอดเลย แบบไม้อย่างนี้แหละเดี๋ยวจะมาทำให้ออกดอกว่าจะทำ วิธีไหน แล้วก็ เชิญชมก็ขอโทษด้วยเนาะคุณพ่อด้วยคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณลุงหลายท่านเลยที่ อยากได้ชวนชมไปเลี้ยงอยากช่วยไปเลี้ยง คือไม้ช่วงนี้ไม่ค่อยสวยผมก็เลยงดจำหน่ายไปอันนี้ก็มีอยู่5ต้นมีมังกรทอง มีม่วงคำมีคาร์เนชั่นต้นโตแบบนี้อันนี้ มังกรทองสวยๆตัวนี้อันนี้คือ มี FC ท่านหนึ่งเนาะได้จองเอาไว้แล้วจองไว้เป็นเดือนแล้วครับผมเป็นเดือนแล้วเนาะขออนุญาตให้ FC ท่านนั้นก่อนเนาะ เดี๋ยวจะ <laughs> โมโหไปเนาะก็ขอโทษด้วยครับผมว่านัดคุณลุงไว้หลายท่านด้วยวันนี้คุณพี่ด้วยว่าจะให้ไม้ไปเลี้ยงเนาะแต่ว่าไม้ผม ไม่สวยจริงครับผมไม่สวยก็เลยไม่อยากให้ไป เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อนอันนี้คือเพชรบรรณาเพชรบรรณาต้นนี้ผมทำรากไว้แล้วนะผมตัดรากไว้อันนี้คือรอยที่ตัดรากคือจะแต่งรากเอาไว้ในระดับหนึ่งเนาะ คือจะทำรากในระดับหนึ่งอันนี้คือไม้สวยสมบูรณ์นะเพชรบรรณาต้นนี้ อันนี้คือไม้ที่ให้น้ำยาเลี้ยงรากทำแล้วเราก็ให้น้ำยาเลี้ยงรากไปด้วย อันนี้ก็ด้วยต้นหนึ่งอันนี้เป็นฮอลแลนด์ ที่ทำอันนี้แหละต้นที่ถอนนั่นแหละถอนมานั่นแหละ ยังเอาไม่ได้ยกไปไหนเลย มาที่ให้น้ำยาเลี้ยงรากก็จะสวยไวได้ประมาณนี้ครับผมแต่ต้นนี้ก็ท่านไหนสนใจก็โอเคนะ300ราคาส่ง เพชรบรรณาต้นนี้ ไม่ขี้เหร่นะต้นนี้300ไม่ขี้เหร่นะเนี่ยเห็นไหม ความสวยๆเห็นไหมเนี่ย กิ่งเยอะ อันนี้300 บาทนะ <laughs> ราคาส่ง300 บาทเนาะก็ไม่แพงหรอก อันนี้คือยางแรกนั่นก็อย่างนี้แหละขวด1 ลิตรก็ราคาส่งที่200 บาทหากท่านไหนสนใจก็ทักทายเข้ามาครับผมหรือจะเอาขวด100 ซีซี 2 ขวดที่120 บาท ต้องส่ง2 ขวด120 บาทเนาะถ้าส่งขวดเดียวไม่คุ้มค่าส่ง อันนี้เรามาทำงานกัน ตัวนี้แหละ จะทำยังไงให้ออกดอกจะออกดอกได้ไหม สิ่งที่มีใช้ก็เดี๋ยวดูของก่อน ตัวนี้ก็ใช้เร่งแตกกิ่งตัวนี้ก็จะช่วยให้แตกกิ่งช่วยให้ออกดอกด้วยตัวนี้จะเร่งดอกตัวนี้เนาะ อันนี้3อย่างนี้ผมผสมลงไปเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะเรียบร้อยเสร็จแบบเรียบร้อยแล้วเนาะจบแล้ว <laughs> แล้วก็จะให้ปุ๋ย อันนี้จะเป็นปุ๋ยที่ใช้เร่งใบ ปุ๋ยตัวนี้ ผมก็จะโรยลงไปเลย ปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพครับผมปุ๋ยชีวภาพ โรยไม่เห็นหรอกไม่เห็นโอเคเยอะแล้วลงไปอื้อเลย ลงอื้อเลยโอ้โหลงอะไรจะเยอะขนาดนั้นให้ปุ๋ยไปแล้วปุ๋ยทางใบเราก็ให้ เราก็มามั่วเลยให้ปุ๋ย <laughs> เร่งดอกด้วย ปุ๋ยทางใบจะเม็ดสีขาวเดี๋ยวปุ๋ยทางใบไอ้ทางใบเม็ดสีขาวปุ๋ยดอกจะเม็ดสีดำๆครับผมเป็นปุ๋ยชีวภาพเนาะอันนี้ให้เยอะแล้วโอเค ประมาณนี้ให้ประมาณนี้ แล้วให้อย่างนี้แล้ว เราก็มาฉีดทางใบเลยเนี่ยเอาแบบเร่งด่วนเลยไม่ต้องสนใจ ใส่ปึ๊บปึ๊บไปเลย <laughs> ฉีดแบบนี้ อย่าไปฉีดไม้ที่มีดอกนะไอยาตัวนี้นี่ถ้าฉีดไม้ดอกดอกก็จะใช้ไม่ได้นะเราต้องฉีดตอนที่ไม้ยังไม่ทำดอกไม้ที่ยังไม่ติดดอกพูดถูกแล้วเราต้องฉีดตอนที่ไม้เรา ยังไม่มีดอกนะครับผมฉีดแบบนี้ เราก็ฉีดไปเรื่อยอาทิตย์ละครั้งครับผมอาทิตย์ละครั้งเนาะจนกว่าเราจะเห็นช่อดอกเล็กออกมาเราถึงจะหยุดฉีดกันครับผม แล้วตัวนี้เนาะเรียบร้อยปุ๋ยทางรากก็ให้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาผสมยาตัวนี้ เร่งรากเราก็ลดไป ก็ประมาณ2 อาทิตย์ต่อครั้งครับผมหรือว่า ถ้าแบบบางๆก็อาทิตย์ละครั้งได้แต่ว่าตามปกติเราก็ใส่2 อาทิตย์ต่อครั้งนะครับผมเนาะยาเร่งรากแล้วก็ ใส่ลงไปด้วยแล้วก็ต้นนี้จะออกดอกไหม เดี๋ยวคอยมาดูกันว่าจะออกดอกไหม ก็ อะไรล่ะ ก็ขอโทษเนาะขอโทษหลายๆท่านเลย ที่ผมนัดว่าจะให้ไม้วันนี้ว่ามาดูไม้แล้วโอ้ยไม้ไม่น่าถอนเลยไม้ก็ ยังไม่สวย ถ้าสวยแบบนี้เนาะแต่ว่าอันนี้มันต้นเล็กอย่างนี้ผมไม่ขาย ถ้าสวยแบบนี้ก็ถอนโอเคถอนได้ อันนี้ก็ถอนได้5 ต้น <laughs> 5 ต้นก็จะส่งพรุ่งนี้เช้าครับผม ส่งไป ภาคใต้บ้านเราเนาะแดนใต้บ้านเราก็ขอบคุณมากที่สุดครับผมเนาะก็โอ้โหคุณลุงคุณป้าคุณน้าก็อย่าเพิ่งด่าเนาะอย่าเพิ่งบ่นเลยโอ้ยอุตส่าห์โทรมาจอง หลายครั้งแล้วมาเห็นได้นัดว่าจะวันพุธจะเอาไม้มา present จะเอาไม้มานำเสนอ ไปไหนไม้ไม่มีแค่5 ต้นเองเหรอจะว่างั้นเนาะจริงๆก็ไม้มีเยอะแต่ว่าไม้ไม่สวยก็ไม่อยากให้ไปครับผมให้ไปแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไม่ไหวในการซ่อม <laughs> ยังค้างค่าซ่อมมาอยู่2ท่านเลยเห็นไหมโอ้จริงๆก็พูดตรงๆครับผมไม่ได้โกหกเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมต้นนี้300หากท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม เดี๋ยวไปคุยกันก่อนจบรายการแป๊บเดียวครับผมเนาะ แล้วค่อยจบรายการกันไปแป๊บหนึ่งครับผม <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีตอนท้ายรายการ เป็นไงครับผมก็ไม้ก็ยังไม่โอเคเนาะก็ยังเห็นไหมผมก็บอกว่าไม้ผมยังไม่สวยผมก็ยังไม่อยากส่งก็ คือ5ต้นนั้นก็คือมี FC ท่านเป็นเพื่อน FC เนาะก็เป็นเพื่อน ที่ จองไว้นานแล้ว <laughs> นานแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ไม้ไปได้กับโมโหหนักแล้วก็เลยต้องไปก่อนเนาะคุณพี่เนาะก็ตามรอบตามรอบก็ไม้ผมก็มีน้อยแล้วเนาะแล้วก็ทำได้ช้าด้วยปีนี้ทำไม้ได้ช้าด้วยก็ กราบขอโทษด้วยครับผมที่นัดไว้หลายท่านเลยว่าจะ อยากจะที่อยากจะช่วยไม้ ที่อยากจะช่วยรับไม้ไปเลี้ยง <laughs> โอ้บอกว่าถูกไหมครับบอกยากเนาะ คนขี้ลายว่าพอไหมยังบอกยากก็บอกกลับไปกลับมาอยู่ว่าถูกเนาะ ก็วันนี้อากาศดีตอนแรกถ่ายก็ใส่เสื้อกันหนาวหน่อยตอนตัวเองก็เป็นไข้หน่อยๆหน่อยเดียวเองไม่เยอะหรอก <laughs> อันนี้ก็เริ่มจะโอเคหาดีแล้วครับผมก็ มีเพชรนาอยู่ต้นหนึ่งเนาะที่ยังไร้เจ้าของ <laughs> ไร้เจ้าของอยู่ต้นที่ผมพูดนั่นแหละเนาะยังไร้เจ้าของหาท่านไหนอยากจะช่วยเหลือรับไปเลี้ยงก็อุ้ยขอบพระคุณมากมากที่สุดครับผมขอบคุณ ล่วงหน้า <laughs> ขอบคุณไว้ก่อน เอาคลิปนี้ก็ จะยาวนะเดี๋ยวจะ ไม่ก็ท่า <laughs> แล้วก็ขอจบคลิปนี้เลยนะจบเพียงเท่านี้นะครับผมคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณน้องด้วยแล้วก็ คุณพ่อแม่ด้วยนะครับก็จบแล้วครับผมสวัสดีครับผม <laughs>